ตัวตัว น่าจะไปก่อนแล้วครับแล้วก็อาร์ทูสองทูนะครับ มานพมานพ แล้วก็อาร์ทูนะครับ อาร์ ทู อาร์ ทู ครับ อาร์ ทู ถูกไปแล้วแล้วก็ตามด้วยน้องนายนะครับ น้องนาย แล้วก็ตามมาด้วย พี่เซเว่นนะครับ ไปแล้วเออ โอ้ฝุ่นเยอะมากเลยครับคุณผู้ชม ฝุ่นครับดูฝุ่น biker ครับ biker biker ป่านะครับคุณผู้ชม ฝุ่นอาจจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ ครับเขาไปแล้วนะครับ เขา น่าจะรอคนอยู่นู่นนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ รวมตัวกันอยู่ที่นี่นะครับ เอ้ยจินชัยแล้วแม่จินชัย
มาละมาละ
อ๋อ <laughs> มาแล้วครับ เขาไปแล้วนะครับ อาจจะเยอะเป็นพิเศษนะ ดูครับดูพี่พูด โอ้โห น่าจะไปลุยที่หนักๆนะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับบนดอยนี้เขาบอกว่ามันชันนะครับ ลำบากนะคุณผู้ชมข้างหน้านะครับ ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าไปไม่ได้ขอกลับเส้นนี้นะครับคุณผู้ชมโอ้มีรถสวนมาด้วยนะครับมีรถใหญ่ครับ รถกระบะ หนึ่งคันนะครับ จ้าเอ๋นะครับจ้าเอ๋ ไอ้กู จ้าเอ๋ก่อนนะครับ ค่อยๆไปครับค่อยๆไป ดูครับโอ้โห เส้นทางก็ประมาณนี้มีข้างหน้าอีกหนึ่งคันนะครับ ไปแล้วครับแต่ละคันเขาไปที่นี่นะครับ คันฝุ่นนะครับคันฝุ่นโอ้โหไปแล้วไปฝั่งนู้นครับ โอ้ดูฝุ่นครับดูฝุ่น โอ้มองไม่เห็นเส้นทางครับ โอ้พี่โบว่าไงอย่างนี้ โอ้โหยังไม่เห็นเสียกันเลยเนี่ย กูเลยเนี่ยเขาว่าไง ไปแล้วไปแล้ว ไม่รู้ว่าไปเส้นไหนนะคุณผู้ชม ขอขึ้นไปข้างบนข้างบน โอ้โหไม่รู้ว่าเข้าป่าหรือเปล่านะครับ ดูครับ เอ้ก็มาตั้งอะไรเสียอย่างนี้มาตั้งอะไรเสีย ก็มาเสียไม่ได้อย่างนี้เลย ก็มาตั้งอะไรเสียตั้งมาเดียวกันนะเรา ดูครับ โอ้โห ดู โอ้โห โอ้โหอะไรไม่รู้เข้าป่าหรือเปล่านะครับเนี่ยโอ้โห โอ้โห เข้าป่านะครับเข้าป่า เขาไปข้างหน้าก็หมดแล้วนะครับ ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามีกิ่งไม้กิ่งอะไรอย่างนี้เยอะนะครับ นี่ครับอุปสรรค นี่ครับ สายป่านะครับสายป่าโอ้โห เจอทางยากแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่านะครับ อาทิตย์ตัวนะ เขาบอกว่า ฝนไม่ตกก็เลยไม่ลำบากนะครับ เขาบอกว่าขึ้นได้สบายสบายนะครับดูครับโอ้โห โอ้โห ดูครับดูข้างหน้าโอ้โห นี่คืออุปสรรคนะครับ โอ้โหผ่าติดแล้วนะผ่าติดแล้ว โอ้ เอาแล้วนะครับ ปั่นแล้วครับคุณผู้ชมปั่นแล้วโอ้นี่แหละครับอุปสรรคนะครับ มันเลยพยาขาเนี่ยมองไม่เห็นนะครับบอกมองไม่เห็น โอ้โห <laughs> เขาบอกมองไม่เห็นนะใส่แว่นก็ใส่หมวกกันน็อกด้วยฮะคุณผู้ชม ก็เลยมองไม่เห็นนะครับ โอ้เขาลงว่าโอ้นะครับไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมไอ้ได้ยามสิงอ่ะอย่างเงี้ยโอ้แล้วมันยังละตาเดือดเที่ยว อ่ะเยอะก็เฉยเนี่ยเลยเนี่ย โอ้จะน่าไง把结婚来就爱，咪希望这里的买呢，就能把这酒里他就爱爷呢，เราคือ刚来个爷呢，把把把把了刀个多，没啷些爷呢，把你你你你你你我啊，我在那我们个真菜啊爷呢，ไม่ได้นะคุณผู้ชม ชินชัยโอ้โห โอ้ โดนดีกลับมานะคุณผู้ชม ก็เลยไม่ได้นะครับ มาลายาจิมาลายาเสียเปียเสลาโตเลยงาจิมัว ดูนะคุณผู้ชมผมว่าเดี๋ยวคาเลยล่ะล่ะ
มาเลยได้เนี่ยก็จะเอาไม่เนี่ยคุยกันเนี่ยไปดันเนาะ
อ๋อ โอเค เขาก็เดินในเลยดูนู่นอ๋อเอาบุเธอก็เธอเดินหนักกว่าไงล่ะ อุมาตัวไงเธอเดิน ดูครับชิงชัยครับชิงชัย ฝั่งโน้นนะครับคุณผู้ชม โอ้โห ชิงชัยนะครับชิงชัยโอ้ สามร้อยเอลมันหนักนะครับคุณผู้ชมคนเดียวไม่ไหวต้องช่วยกันนะครับ เอ้ย ฮะ อาคันว่าเดือมาละได้เนี่ยเดือเทถามมาเลย งานฮะละเกินยากะละเกินมาเยอะงานละ โอ้โหดูครับดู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  ไม่มีไม่มีแว่งเนี่ยไม่มีแว่งต้องใส่แว่งเนี่ย ได้ไหมได้ไหม โอเคได้อยู่นะครับยังเอาอยู่นะครับชิงชัยบอยยังเอาอยู่ ละละละเฮ้ยจอจอจอ อภาทั้งหมดเลยเลย ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะคุณผู้ชมโอ้ เอาแล้วนะครับ ได้ยินเสียงเบิ้ลโอ้ ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่านะ ต้องลองดูนะ ไม่ลองไม่รู้ครับไม่ลองไม่รู้ เอาเอาแล้วนะครับเอาแล้วโอ้โหเนี่ยครับ ไม่ไหวครับคุณผู้ชม โอ้โห เบมียเบมียเจ๊เบมียอย่าบ้ามา
สีนี่มาไว้เลย
อย่าบ้ามา
ไม่ไหวแล้วนะครับตายละ
โอ้โหชิงชัยบอกไม่ไหวนะครับโอ้ นี่แหละครับอุปสรรคในการขึ้น ขึ้นดอยนะครับคุณผู้ชม ความชันถือว่าประมาณ ประมาณประมาณสี่สิบห้าองศาบางที่ก็หกสิบองศานะคุณผู้ชม ดูครับ พี่ชัยผมบอกว่าข้างบนอาจจะชันนิดนึงครับแต่ก็เห็นบอกว่ามาได้นะครับพี่ชัยผมอยู่ข้างบนโน้นนะครับ เบิร์นเครื่องยนต์แล้วนะครับ จะดูกันว่าจะยกหัวหรือเปล่านะครับ โอ้โหไปได้แล้วครับ เราก็จะลองไปดูนะครับ เอา
ไปเลยพี่ไปกันเลย
ขาตั้งมันติดโอ้โหตายละ โอ้ มันเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่มันก็เลยเป็นอุปสรรคนะคุณผู้ชม โอ้โหดู ดูความชันครับคุณผู้ชม ดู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  โอ้ ไม่อยากจะเอ่ยครับคุณผู้ชม
ไม่ไหวแล้ว
โอ้
ไม่ไหวแล้ว
เขาบอกขึ้นไม่ไหวแล้วครับเขาบอกเจ้าพลังยังอ่ะ อายุเธอก็เธอแพ้ก็เลี้ยงงามเลี้ยงก็เดี๋ยวกวมเลี้ยง ละตั้มเลี้ยงเนาะ
ก็มาเลยตัวยัง
น่าจะขึ้นยากคุณผู้ชมไม่รู้ว่าที่นี่จะขึ้นได้หรือเปล่านะ โอ้ ยกหัวนะคุณผู้ชมโอ้ โอ้อันนี้น่าจะไปไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชม น่าจะไม่ได้ครับน่าจะไม่ได้โอ้ตายละ อุตส่าห์มาถึงนี่นะคุณผู้ชม น่าจะไม่ได้
เอาแล้วนะครับ
ไม่น่าจะได้ครับ ไม่
นู่นหน่อย โอ้ไปหนึ่งคันแล้วของใครนะ
ไม่ได้นะคุณผู้ชมเพราะมันชันเกินนะครับ
อะไรครับมือหนึ่งครับ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ร่มเย็นล้านวิวนะครับสวัสดีครับคนดูสิบสี่คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขึ้นไม่ไหวครับขึ้นไม่ไหว
เทสใหม่เทสใหม่เฮ้ยน้องมาดิงานนี้เจียวที่เจียวแล้วนะ
โอ้ บอกก็เดี๋ยวจีจงไงเนี่ยมาพลังงานเนี่ยปฏิจากระโดดจะละมาเนี่ย
มาทางโน้นหน่อยมาที่รอยที่ผมมา มาจากตรงนี้แล้วก็มาที่รอยที่ผมมา
那特不这有啊不这，
นี่ก็มาได้อยู่ถ้ามาได้ก็อาจารย์ชี้เนี่ยมาไหนเนี่ยละ
那来咱们两个咯。
นะแล้วอะไรแม่เจ้ามาละสานะ
<laughs> 我ดูบัดเดียวดูบัดเดียว ดูดูชิงชัยดูชิงชัย
มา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 
ดูครับ โอ้สบายครับเขาสบายทัศน์ดีครับ อ้าวเอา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 แล้วครับ
ใจเย็นใจเย็น
พากีฬามันๆครับคุณผู้ชม ต้องทิ้งไว้ที่นี่ครับโอ้โห ไม่ได้ครับคุณผู้ชมดูดู ดูร่องแต่แต่ละร่องโอ้โหมันลึก
คนดู
เกินจะรับไหวนะครับคุณผู้ชม
คนนะครับ
ดูครับ
เดี๋ยวไปสามร้อย
โอ้ไม่ไหวจริงๆดูชิงชัยนะครับ
มือใหม่ครับมือใหม่ร่มเย็นเอนดูโร
ดู
ว่าคุณพาผมมาเส้นไหนนี่
โอ้ เอาแล้วนะครับ
<laughs> เอ้ย
ไม่ไหวนะครับไม่ไหว ได้ไหมโอ้โหดูนี่ครับคุณผู้ชมร่องมันลึกมากนะครับ โอ้
เออมือมือตึงมือตึง
โอ้โหดูดูดู ร่องมันลึกนะ ฮะ
เกียร์เดียวเกียร์เดียว
เกียร์เดียวอ่ะไม่งั้นจะยกหัว ค่อยๆ ไม่ได้ครับไม่ได้ ได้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  ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นคล่อมก่อน ไม่งั้นไม่ได้ไม่ได้ ค่อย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  นี่ครับ ดูโอ้โห ไม่ได้นะครับคุณผู้ชม
ถอยถอยชิงชาถอยแล้วก็ส่ง เออ
ไม่ไหวจริงๆครับ